สวัสดีค่ะอ้อยนะคะพันตรีหญิงสุรกิจดีสุคนค่ะวันนี้มาเยี่ยมลูกค้าข้างนอกนะคะเอาอาหารเสริม น้ำมันปลามาให้นะคะแต่ว่ามีเรื่องที่น่าสนใจกว่านั้นนะคะเพราะว่ามีอีกคนนึงเขามีคำถามค่ะซึ่งจะเป็นประโยชน์กับพวกเราด้วยนะคะว่าดูสิคะว่าเขาสงสัยอะไรนะคะลองมาดูกันนะคะ
ค่ะก็อยากทราบว่า พี่อ้อยคะคืออาหารเสริมในฐานะที่พี่อ้อยอะรู้เกี่ยวกับอาหารเสริมอะค่ะก็อยากทราบว่าในวัยหนูอะค่ะตอนนี้ก็เรียนอยู่ปริญญาตรี
อายุ
อายุ23อะค่ะ
ค่ะสมควร
สมควรจะกินอาหารเสริมแบบไหนอะคะ
ค่ะโอเคนะคะน้องแมวเป็นคำถามที่ดีมากนะคะแล้วก็หลายๆคนเอออาหารเสริมมีเยอะแยะมากมายแล้ววัยเราล่ะจะต้องกินอะไรนะคะขอบอกนิดนึงนะคะว่าในวัยเรียนนะคะตัวที่สำคัญที่สุดคือสมองเคยได้ยินไหมคะว่าตอนเด็กๆที่คุณแม่ชอบบอกว่ากินปลาสิลูกสมองดีใช่ไหมคะกินปลาแล้วตาดีสมองดีเราฉลาดถูกไหมคะแต่ณปัจจุบันนี้เวลาเร่งรีบพ่อแม่ก็ไม่ค่อยมีเวลาให้ลูกถูกไหมคะ
อืม จะได้ฉลาด <laughs>
สมองเนี่ยนะคะ
สำคัญนะ
จะเป็นสำคัญมากสมองเนี่ย เป็นประกอบด้วยเซลล์ไขมันมากที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอาหารการกินที่เรากินวันๆน้องวันหนึ่งได้กินปลาบ้างไหมคะ
ก็นิดหน่อยอะค่ะ
ไม่เยอะถูกไหมคะปริมาณมันไม่มากพอเลยทำให้เซลล์เราเนี่ยเสียหายทุกวันนะคะ ดึง
แล้วหนูต้องเรียนด้วยอะคะ
ใช่หนูต้องเรียนด้วยเพราะฉะนั้นอาหารเสริมใบน้องที่สำคัญที่สุดคือน้ำมันปลานะคะน้ำมันปลาเราจะเลือกเอาน้ำมันปลาผสมแปะก๊วยหรือน้ำมันปลาที่สูตรที่ลดการอักเสบก็ได้ถ้าน้องมีสิวปวดข้อบ่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้กินสูตรนี้
อืม
นะคะเพื่อนน้องกินอยู่ปะคะฟิชเชอร์ฟิต
สูตรอะไรคะ มิสเตอร์ฟินอ๋อเพื่อนก็แนะนำมาเหมือนกันค่ะ
ดับเบิลน้ำมันปลานะคะแล้วเขาเป็นอะไรคะถึงกินสูตรนี้
เขาเขา เขามีสิวเยอะมากเลยอะค่ะ
แล้วเป็นไงคะดิ
ตอนนี้ก็เมื่อก่อนเขาจะอักเสบมากแบบว่าพุพองอะค่ะแบบ
สิวอักเสบ
อักเสบอะน่ากลัวแล้วเดี๋ยวนี้เขาก็แบบไม่ค่อยแล้วค่ะจะเป็นแต่ว่ามันจะแบบซอฟๆลง
แล้วรักษามาที่อื่นไหมคะที่เลือกเสร็จแล้วหายไหม
เยอะค่ะเยอะมาก ไม่ค่อยหายเลยอะมันเหมือนเรื้อรังอะ
หายขาดไหม รักษาหมดไปหลายตังค์ไหม
เป็นหลักหมื่นนะคะ
เป็น หลักหมื่นตัวนี้แค่ ไม่ถึงพันนะคะ600กว่าบาทตอนนี้ยุขวดที่เท่าไหร่แล้วคะเพื่อนทาน
ที่สองอะค่ะ
ขวดที่2ถ้าน้องแมวไม่มีปัญหาเรื่องการอักเสบของสิวนะคะน้องแมวกินสูตรนี้ก็ได้เพราะในสูตรนี้นะคะจะเป็นน้ำมันปลาผสมแปะก๊วยช่วยทั้งบำรุงสมองช่วยเลือดไปเลี้ยงสมองได้ดีนะคะตื่นมาเราจะรู้สึกสมองโล่งเลยนะคะอันนี้ก็500เองนะคะ 610ก็เลือกตามที่เราชอบนะคะรับรองว่าผลการสอบรอบนี้น้องแมวจะ
เริ่มคนที่สอง อืม อืม
ได้ท็อปหรือเปล่าพี่อ้อยไม่ทราบนะคะแต่ว่าจะต้องดีขึ้น
ต้อง ค่ะ
นะคะแล้วมีคำถามอะไรสงสัยไหมคะว่า
ตอบเลย
เพื่อนกินแล้วมันมีอะไรอีกไหมคะที่เขาพูดว่าเขาดีขึ้นในเรื่อง
ต้องกินต่อเนื่อง
ต้องกินต่อเนื่องค่ะกินต่อเนื่องสักช่วงหนึ่งนะคะกินได้ตลอดเพราะตัวนี้ไม่สะสมก็เหมือนเรากินปลาเนี่ยแหละค่ะแต่ได้รับการสกัดมาแล้วนะคะในมิลลิกรัมที่ใช้บำรุงสมองได้อย่าง
ต่อเนื่อง กระปุกหนึ่งเทียบกับปลานี่เยอะไหมคะ
เยอะค่ะตัวนี้1,000 มิลลิกรัมนะคะเปรียบเทียบกับโอ้ปลาเยอะมากๆ1,000 มิลลิกรัมในท้องตลาดน้องได้ดูได้เลยร้านขายยาไม่มีนะคะร้านขายยาจะขายแต่เป็นน้ำมันปลาตอนที่เรากินเด็กๆอันนั้นตัวเป็นวิตามินเออันนี้คือน้ำมันปลา นะคะสกัดจากน้ำมันที่เป็นจากปลานะคะ แล้วสังเกตไหมว่าเพื่อนทานตอนนี้แล้วดีเรื่องอะไรบ้าง
อ๋อก็มีบ้างก็เรื่องสิวอันดับแรกที่เขาต้องการนะคะแล้วก็เขาบอกว่า
เจลฮะ
อารมณ์ดี
อารมณ์ดีใช่ใช่ค่ะคือการที่เราขาดน้ำมันปลาเนี่ยนะคะจะมีผลกระทบต่อพฤติกรรมด้านอารมณ์ด้วยนะคะสังเกตเพื่อนเราจะอารมณ์ดีขึ้นนะคะ
ใช่ไหมคะ
ก็ขอฝากว่าวัยน้องอย่าลืมน้ำมันปลานะคะกินวันละเม็ด
เด็กๆกิน
เด็กๆก็ได้ของสูตรเด็กๆจะขวด350ชื่อว่าฟิต นะคะนี่สูตรผู้ใหญ่นะคะนี่สูตรลดการอักเสบมี3สูตรให้เลือกนะคะ
ช่วยในอารมณ์
อารมณ์พฤติกรรมวัยรุ่นได้หมดตั้งแต่วัยรุ่นจนถึงผู้สูงอายุช่วยซึมเศร้าได้ด้วยนะคะ
วัยรุ่น ค่ะ
ลดพฤติกรรมก้าวร้าวอารมณ์ดีมีความสุขนะคะ
ก็ยิ้มง่ายอะค่ะ <chuckles>
โอเค แค่นี้ใช่ไหมคะเดี๋ยวถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็ถามพี่อ้อยได้นะคะ
ค่ะค่ะ ได้ค่ะได้
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ